เฮ้ยหวัดดีจ้าพี่น้อง ได้เห็ดแก่ๆมา เห็ดแก่ๆ เห็นบ่เทิงดินเทิงหยังนี่ล่ะพี่น้องเอามาหั่นมาซอย ยายเอาน้ำเข้ามาวะ เอาไปฝังใส่ต้นไม้ อันนี้เห็ดเผิงดำเด้อพี่น้อง ยายก็ทดลอง ยายจะทดลอง เห็นบ่ ทดลองเบิ่ง เน่าๆสิแล้วมันเป็นไว้ <laughs> ที่ยายตัดตัดเอามาอันแล้วก็เอาเศษเพิ่นมาจั่งซี้ล่ะพี่น้องมาหมักไว้ เพิ่นเพิ่นหอมหอม หอมน้ำเข้ามา แต่ยายอยากทดลองเบิ่งว่าเพิ่นสิดอกใหญ่บ่ เพิ่นมักน้ำเข้ามาบ่นะกับน้ำตาลทรายแดงจ้ะลองเบิ่ง เพิ่นหอมน้ำเข้ามาพี่น้องน้ำแดงดีดี เอาใส่เรื่อยๆเอาใส่ซุมื้อ ซุมื้อนี้คนหั้นตัดต้นไม้หลาย ยายหมักไว้ตั้งแต่มื้อไปเก็บอั่น ตั้งแต่มื้อไปเก็บเห็ดพู้นล่ะพี่น้องโอ้เบิ่ง งามอยู่เดะ บ่เป็นหยังเพิ่นเฒ่าส่ำนี้ก็เอาเพิ่นไปปล่อย เวลาปล่อยยายสิเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดอ้อมต้นไม้เลย เฮ็ดวงกลมอ้อมต้นไม้เพิ่นสิออก คือยายคิดไว้บ่ ถ้าสำเร็จ ถ้ามารอเบิ่งปีหน้าพี่น้อง เห็นบ่ที่เฮ็ดไว้น้ำหอมน้ำเข้ามาน้ำแดงๆน้ำแดงๆพี่น้อง น้ำแดงๆ ถ้าน้ำดำเพิ่นว่าบ่แม่น น้ำแดงแป้งเลย เห็นบ่น้ำเพิ่นแดงๆ น้ำแดงๆ บ่ได้กลิ่นเหม็นนะพี่น้องยายหมักสามมื้อแล้วเด้ มื้อนี้ล่ะสิเอาไปปล่อย อากาศเย็น อากาศบ่ร้อนปานใด แม่นหยังพ่อใหญ่ <laughs> ยังอีกดอกหนึ่ง ปกติเอาแต่จั่งซี้อะ เฮาสับๆหมุนๆเฮาก็เอาไปโรยๆไว้ เพิ่นก็ออกคือเก่าพี่น้อง แต่ว่ายายอยากเฮ็ดซื่อๆว่าว่าเพิ่นสิสิหยังเกาะสิเกิดบ่ ผสมอันน้ำตาลน้ำข้าวหม่าเนี่ย เพิ่นสิขึ้นให้เราบ่ซั้นเดะ ยายก็อยากทดลองแนวแบบจั่งซี้เนาะ นี่ล่ะ เพิ่นสิขึ้นบ่ ปีหน้าถ้าเพิ่นบ่ขึ้นก็แสดงว่าเพิ่นบ่มักน้ำตาลกับน้ำข้าวหม่า น้ำหม่าข้าวเรานี่พี่น้อง กับอิหยังอะ อิหยังน้อน้ำอันหมักไข่แหมพี่น้อง เพิ่นเอิ้นอิหยัง จุลินทรีย์บ่ แสงสงเคราะห์ ยายก็เอาใส่อยู่เดะ มื้อนี้รึสิแม่นมื้ออื่นสิเอาไป ฝนก็ตกดีดีดอก ยามตกก็จ่มเนาะพี่น้อง <laughs> น้ำเพิ่นสีแดงเด้เห็นบ่ หอมน้ำข้าวหม่าพี่น้อง หอมหอม หอมน้ำข้าวหม่า อันนี้อยู่ในกวดนี่ยายแบ่ง ยายแบ่งไว้ ถ้าเพิ่นสิจั่งใดสามมื้อแล้วพี่น้อง แต่ว่าหอมหอมแหม เพิ่นบ่เหม็น หอม แบ่งเอาไว้ในกวด อันนี้อีกจั่งหนึ่ง นี่หอม
Tu veux saucisse?
หมักหลายมื้อเดะ สามมื้อสี่มื้อนี่เห็นบ่พี่น้อง น้ำยังใสๆอยู่ เห็ดเห็ดเห็ดยังแบบว่าใสๆอยู่นี่ น้ำ น้ำออกแดงๆอยู่ น้ำข้าวหม่าส่วนมากยายสิเอาน้ำข้าวหม่าใส่หลาย เนี่ยมีแต่น้ำข้าวหม่าเดะนี่ กับน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลรำข้าว กับจุลินทรีย์แสงสงเคราะห์ไข่นั่นน่ะพี่น้อง ยายเอาหยอดใส่ แต่บ่เหม็นแหม หอมน้ำข้าวหม่า <laughs> ยายสิทดลอง ถ้า ถ้าเบิ่งปีหน้า ถ้า ถ้าออกแสดงว่าถูกสูตรเพิ่นเนาะพี่น้อง ถ้าบ่ออกก็เพิ่นบ่มักจั่งซี้ เพิ่นมักธรรมชาติเพิ่น เห็ดเผิ้งฝรั่งเรามาทดลองเด้อพี่น้อง เพิ่นสิดอกใหญ่บ่ ถ้าดอกใหญ่เพิ่นก็มักน้ำตาล น้ำตาลรำข้าว น้ำตาลทรายแดง บ่มีดอกกากน้ำตาล เนี่ย เห็นบ่ บ่เหม็น เปิดออกหอมชุย มารอลุ้นเด้อพี่น้องปีหน้า เดี๋ยวยายสิพาไปอั่นเฮ็ดวิธีเอาไปฝังไว้ เฮ็ด ก็สิว่าอยากเฮ็ดว่าติพี่น้อง ยายสนใจเรื่องเกษตรเรื่องปลูกฝังเห็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ ปกติยายก็เอาไปถิ่มแต่ยายอยากเฮ็ดวิธีนี้แบบนี้คือบ้านเราเบิ่งนะ เพราะว่ายายก็ซื้อต้นอั่นยางนาให้อ้ายปลูกร้อยยี่สิบต้นเนาะ ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดรอบๆจั่งซี้ยายก็อยากเฮ็ดคือเพิ่น ทดลองไปจั่งซั้นน่ะพี่น้อง อยากทดลองจ้า <laughs> พี่น้องเห็นท้องฟ้าบ่ ฟ้าเป็นน้ำอยู่ ยายสิพาไปเด็ดกินนั่นหมากพูนกับหมากเขือเทศจักหน่อยพี่น้อง ไปเบิ่งสวน หลังฝนตก เบิ่งกระเทียมป่าเด้นี่ เอ้ย <laughs> เว้าผิด หอม หอมป่านี่ยายแยกเป็นสอง แยกเป็นสอง เบิ่งผักแพรวเด้อ อยากซุปหน่อไม้เด้บัดนี้ ยายสิซุปหน่อไม้กินพี่น้อง ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ ไปตูกำลังงาม ไปตูไปตูหมากพริกก็ลูกโดดลูกโดดเห็นบ่ ลูกโดดลูกโดด เบ้ยใบกล้วยพี่น้อง ให้พาไปเบิ่งผักบุ้ง ผักบุ้งถูกฝนละยืดออกพี่น้อง ผักบุ้งแก้วแหม เบิ่งต้นผักกาดสนิมพี่น้อง ยายอยากไปเอาแหมเฮ็ดจั่งใดฮะ เฮ้ ติดอยู่เด้เบิ่งเนี่ยสองกอ ผักกาดสนิม ยายไปกลเอาเหง้าเพิ่นมาปลูกพี่น้องติดแล้วนั่น ติดแล้ว ดีใจแล้วดีใจได้รับจดหมายถึงบรรยายถึงสาว <laughs> เบิ่งเบิ่ง เป็นรูปเป็นร่าง บ่ทันได้สุก อันนี้บ่ทันได้เปลี่ยนสี ผักอันผักแป้นเอาไว้อันบ่ได้ตัดเบิด แบ่งไว้ท่ากิน เสร็จซุปหน่อไม้พอดีพี่น้อง สงสัยผักแป้นช่วงนี้เพิ่นสิพักเด้อพี่น้อง เพิ่นออกดอกเพิ่นสิพักต้นแหม ยายคิดว่า นี่ล่ะ ยายแยกเป็นสองแถวแล้ว เพิ่นสิพักต้น เพิ่นสิบ่ค่อยเจริญปานใดนะ เพิ่นพักต้น ช่วงเพิ่นเป็นดอก อืม กำลังมีดอก เห็นบ่ผักชีหอมป้อมก็พอได้กินพี่น้อง โอ้ยชนิดใดน้อแหลมๆนี่เบิ่ง โอ้ได้กินย้อนอยู่ตัวนี้ นี่เด้เห็นบ่ เนี่ยใหญ่แล้วพี่น้อง นั่นนั่นต้นนั่นน่ะนั่นนั่น เห็นบ่นั่นต้นนั่น โอ้ ฝนรินมาอีกแล้วพี่น้องสิได้เบิ่งผักบุ้งเห็นบ่นั่นผักบุ้ง นั่นน่ะผักบุ้ง ยาวโคโลดออกมาพี่น้อง ยอดเดียวก็มีแห้งเลยค่ะปลูก <laughs> ค่ะเอามาปลูกยอดเดียวก็มีแห้งเบิ่งโอ้โหระพาพี่น้องเบิ่ง โหระพากำลังเป็นดอกปล่อยเพิ่นเป็นดอกนั่นก็ผักอีตู่พี่น้องเอ้ย ดอกผักชี นั่นน่ะดอกผักชีได้แนวได้พันธุ์อยู่พี่น้อง อืม ผ้าเป็นน้ำ พอเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งบักขี้เคียเดี๋ยวเบิ่งบักขี้เคียโอ้ยหันมาทางนี้หันมาทางนี้หันมาข้างหลัง สีดำปิดเพิ่นเข้าสีอยู่พี่น้องแต่สีดำดำมาถามมาเบิ่งบักองุ่นจ้า บักองุ่นเฮ็ดไว้ตกมาแล้วทันบ่น้อทั่วข้างพี่น้องบักทั่วข้าง เห็นบ่ตกมาแล้วพี่น้องพี่น้องมาไผตู้เพียไผตู้ไผตู้พุ่นน่ะ <laughs> ไผตู้ตกมาแล้ว อืม พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่ง นี่ผักบุ้งแก้ว เพิ่นถูกฝนติล่ะบัดนี้พุ่นน่ะ กำลังยืด ผักบุ้งแก้วผักอีตู่ อืม นี่ต้นหอมต้นใหญ่ยายสิดึงให้เบิ่งเนี่ยคั้นส้มแซ่บเห็นบ่ เอาเม็ดดำๆนี่ เอามาหว่าน ป๊าดผักบุ้ง เอาเฮ็ดวิดีโอตากฝนบัดนี้ ผักอีตู่เด้นั่นพี่น้องผักบุ้งกำลังงามเนี่ยกินกับซุปหน่อไม้แซ่บๆพี่น้อง ป๊าดเบิ่งฝนเอาให้เบิ่งพี่น้อง พุ่นน่ะ ฝนจ้าฝน นั่นน่ะ ฝนสามมื้อแล้วตกอ่ะ หัวขี้เกียจพี่น้อง ยามมาปิดกินยามมื้อเช้า อืม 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 บักแตงโมหน่วยใหญ่แล้ว <laughs> มื้อนั้นทาสเห็นบ่ทาสสิมาจ่อ บักแตงโมหน่วยใหญ่แล้วพี่น้อง โอ้ย อืม อืม สีเหลืองคือหวานแท้พี่น้อง สีนี่ก็หวานโอ้ยเพิ่นแตกแล้ว อืมสีนี่ก็หวาน หวานอีหลี อ่ะ อืม พุ่นน่ะบักแตงโมสามหน่วยพี่น้อง สามหน่วยพาพี่น้องชมสวนกัน อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บบง แตงโมแตงโมแตงโม สามหน่วยจ้ะ อืมแตง อืม มาเอาถั่วไปตำให้พี่น้อง ป๊าบถั่วเบิ่ง มะเขือเทศ โอ้ยในดิบๆเพิ่นอยากอีกเกินแซ่บ มันก็แซ่บแต่น้อยแดงๆ ป๊าด ขนาดอยู่ในห้างยังมาหน่วยใหญ่ส่ำนี้พี่น้อง อืม เอาไปหาหน่วยเลยเด้บักแตงพ่อใหญ่ บักขี้เคียหน่วยยาวๆพี่น้องนี่ เอาโล่มมาโล่มมา บักพุ่นบักพุ่นกำลังสิสุกพี่น้อง เห็นบ่ดก มันกำลังสิสุกฝนก็ตกดินโอ้ย <laughs> โอ้ย ข้าแต่ตายวิดีโอขาไปเตะอัน บันได ฮะ นั่นต้นนึง อืม แซ่บ กินสมแซ่บ แล้วเบิ่งฝน โอ้ย พุ่นน่ะพ่อใหญ่เราเสียกครึ่งไว้เบิ่ง ดกหลาย พุ่นน่ะ มันดก อืม อืม เข้าห่มพี่น้องมาแล้วฝน เขามาเยี่ยมบักพริก ลูกโดดพี่น้อง ปลูกบ่หลายปีนี้ ยายก็สิขอลาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้าคลิปเก็บเห็ด เอาอันสวนผักกับอัน เฮ็ดเชื้อเห็ดผึ้งมาให้พี่น้องเบิ่งจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ